มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ประกาศแล้ววันหยุดเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้หยุดยาวทั้งราชการและเอกชนค่ะ เดินทางเข้าสู่เดือนที่เจ็ดของปีนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลายคนยังคงมองหาวันหยุด เพื่อวางแผนพักผ่อนจากการทำงานที่ทำงานหนักมาตลอดทั้งสัปดาห์ ซึ่งเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ มีทั้งวันหยุดยาว วันหยุดราชการ แล้วก็วันพิเศษมากมายเลยค่ะ สามารถวางแผนหยุดยาวมากสุด สี่ วัน โดยรวบรวมวันหยุดเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาให้แล้วดังนี้นะคะ วันหยุดเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันพฤหัสบดีที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันอาสาฬหบูชา วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันเข้าพรรษา หยุดเฉพาะราชการธนาคารและเอกชนไม่หยุดค่ะ ซึ่งในสัปดาห์นี้จะหยุดยาว สี่ วันรวดนะคะ เฉพาะราชการ ทั่วไปลาวันเพิ่ม สิบเอ็ด กรกฎาคม รวมวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่พฤหัสที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคม คือวันอาทิตย์นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สัปดาห์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หยุดยาว สาม วันรวด รวมวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่ ยี่สิบหก ถึงวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับวันหยุดธนาคารเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันพฤหัสบดีที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันอาสาฬหบูชา วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ